เราจะพาทุกคนนะฮะไปรู้จักพื้นฐานที่สำคัญครับเกี่ยวกับเรื่องลงทุน การลงทุนที่ดีเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเราลงทุนในอะไรอยู่ ผมจะพาทุกคนครับไปรู้จักว่านักลงทุนเนี่ยจะต้องลงทุนในอะไรบ้าง ที่เขาก็เรียกกันว่า asset หรือว่าสินทรัพย์ แล้วสินทรัพย์เนี่ยมันมีกี่อย่างบ้างล่ะในโลกใบนี้ แล้วแต่ละอันเนี่ยมีผลตอบแทนหรือว่าความเสี่ยงเท่าไหร่กันทำให้เราฮะในฐานะนักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจ แล้วก็เลือกออกแบบพอร์ตการลงทุนได้อย่างเหมาะสมกับตัวเรา เรามาเริ่มกันก่อนครับ ในเรื่องของสินทรัพย์ครับ หรือว่าที่เรียกกันว่า asset ครับ asset ครับ is something real and that it represents value ครับ สินทรัพย์ครับ มันคืออะไรก็ได้ที่มันมีอยู่จริง สามารถจับต้องได้ และมีคุณค่าในตัวมันเอง ซึ่งสิ่งที่จับต้องได้และมีคุณค่าในตัวมันเองพวกนี้แหละครับ มันคือสินทรัพย์ที่เราฮะสามารถที่จะเข้าไปลงทุน แล้วก็สามารถที่จะมอบส่งต่อคุณค่าเนี่ยขายออกมาเพื่อทำกำไรได้ในอนาคต แล้วสินทรัพย์นะฮะมันจะมีอยู่หลายประเภทมากๆครับ เราจะเรียกกันว่าเป็นกลุ่มสินทรัพย์ต่างๆ นั่นเอง ถือที่ภาษาอังกฤษครับเรียกกันว่า asset class กลุ่มสินทรัพย์ครับมันคือสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยมันจะมีความคล้ายคลึงกันในแง่ของพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งอะไรที่มันคล้ายๆกันนะครับมันก็จะอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มก้อน แต่ถ้าเผื่ออีกสินทรัพย์หนึ่งเนี่ยมันมีความแตกต่างกันฮะมันก็จะถูกจัดไว้อยู่ในอื่นๆ นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนครับมาดูสินทรัพย์กลุ่มต่างๆ ให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้นนะครับ เริ่มต้นฮะจากกลุ่มแรกครับ asset class ที่เรียกว่า cash ครับ หรือว่าเงินสด ซึ่งเงินสดครับแน่นอนฮะมันก็คือเงินฮะอาจจะเป็นแบงค์นะครับ หรืออาจจะเป็นเงินที่อยู่ในบัญชีออมทรัพย์ของเรา ทั้งหมดนั้นครับมันคืออยู่ในสภาพของเงินสดจะอยู่ในกลุ่มสินทรัพย์แรกนี่เองนะครับ ซึ่งเงินสดครับถามว่ามีความเสี่ยงไหม ถือว่าก็ไม่ได้ปราศจากความเสี่ยง 100%นะครับอ่ะสมมุตินะทุกคน สมมุติว่าเรามีเงินสดนะฮะอาจจะมีอยู่สัก 50,000 บาท เป็นเงินแบงค์พันหมดเลยนะฮะอยู่ 50 ใบ ถ้าเผื่อเราเก็บไว้ในกระเป๋าเรา ถามว่าเรามีความเสี่ยงไหม ถ้าเผื่อเราฮะเก็บไว้อย่างดีในกระเป๋าเราแล้วไม่มีใครเดินมาฉกหรือขโมยเงินเนี้ยฮะก็ถือว่าก็ไม่ได้มีความเสี่ยงจากการสูญหายของมันถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเผื่อมีคนขโมยไปอันนั้นก็เป็นความเสี่ยง แล้วถ้าเผื่อไม่ใช่เงินสดที่เราเก็บไว้ในกระเป๋าหรือว่าเก็บไว้ที่บ้านหรือว่าอยู่ในตู้เซฟล่ะ ถ้าเผื่อเราเก็บเงินสดไว้ในธนาคารถามว่ามีความเสี่ยงไหม ก็มีความเสี่ยงที่ไม่สูงมากครับ แต่มันก็ยังมีครับ เพราะว่าถ้าเผื่อครับธนาคารนะฮะที่เราเนี่ยเอาเงินสดของเราไปฝากเอาไว้ในบัญชีออมทรัพย์ เกิดล้มละลาย เกิดตายจากหายไป เงินที่อยู่ในบัญชีนะครับมันจะถูกประกันนะครับหรือว่าถูกการันตีเนี่ยแค่จำนวนใดจำนวนหนึ่งเท่านั้นเองครับ มันแล้วแต่แบงก์เนาะอันนี้คือพูดถึงมาตรฐานนะครับทั่วโลกเนาะสมมติว่าอาจจะการันตีไปว่าโอเคถ้าเผื่อเป็นของคนคนนี้นะฮะบัญชีนี้นะครับเราจะการันตีเงินสดเอาไว้นะครับอยู่ที่จำนวนสมมุตินะฮะ200,000 บาทเท่านั้น แปลว่าถ้าเผื่อเราฝากเงินอยู่ 200,000 บาท ความเสี่ยงเราก็จะไม่มีในแง่ของถ้าเผื่อธนาคารเนี่ยมันล้มละลายไปใช่ไหมครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะการันตีที่จะหาเงินเนี่ยมาคืนเราให้ได้ 200,000 บาทนั่นเอง แต่ครับถ้าเกิดเรามีเงินสดฮะเราถือไว้ในธนาคารนะฮะมากกว่า 200,000 ล่ะ สมมติเราถือไว้ประมาณ 1 ล้านบาท ตรงนี้ครับจะเริ่มมีความเสี่ยงแล้ว เพราะว่าถ้าเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับธนาคารนี้นะฮะเกิดล้มละลายหรือว่าตายจากหายไปนะครับเราก็จะได้เงินคืนตามที่เขาการันตีหรือรับประกันเอาไว้แค่ 200,000 นั่นเอง เงิน 800,000 ที่เหลือก็จะหายไปเลยนะ นี่ก็คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งครับของคนที่ถือในกลุ่มสินทรัพย์นี้ไว้เยอะเกินไป และอีกอย่างหนึ่งครับที่เป็นความเสี่ยงทางอ้อมนะฮะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวสินทรัพย์นี้โดยตรงเนี่ยมันคือคุณสมบัติของเงินสดครับที่แบบพูดถึง ในตัว economy หรือว่าในเศรษฐกิจเรานะครับมันมีสิ่งหนึ่งครับที่สามารถที่จะลดทอนนะครับหรือว่าขโมยเงินสดของเราไปได้ครับนั่นก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเองถ้าเผื่อเงินสดเราถือไว้1ล้านบาทครับในปีนี้ถึงแม้นะครับว่าผ่านไป5ปีนะฮะเงินสดเรานะฮะยังจะมีจำนวนเท่าเดิมครับที่1ล้านบาท แต่ไม่ได้ความหมายว่ามันจะมี value หรือว่าคุณค่าอยู่1ล้านบาทเท่าเดิมหรือว่ามีอำนาจในการจับจ่ายใช้สอยเท่าเดิมนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องอัตราเงินเฟ้อครับอัตราเงินเฟ้อครับมันจะทำให้ข้าวของครับมันแพงขึ้นและอำนาจในการใช้จ่ายเงินเนี่ยล้านบาทในวันนี้จะน้อยลงไปในอนาคตตามกลไกของตลาดนะครับก็แปลว่ามันมีความเสี่ยงเช่นเดียวกันครับถ้าเกิดนักลงทุนอย่างเราฮะเลือกนะฮะที่จะลงทุนหรือว่าเก็บความมั่งคั่งของเรานะฮะเอาไว้ในรูปแบบของเงินสดอย่างเดียวเพราะสุดท้ายฮะถึงแม้ว่าจะเก็บไว้ในธนาคารธนาคารไม่ได้ล้มละลายไปนะครับหรือว่าไม่ได้มีคนมาขโมยเงินเราแต่ว่าอัตราเงินเฟ้อครับจะเป็นตัวที่ขโมยเงินคุณฮะหรือว่าขโมยคุณค่าของเงินของคุณนะฮะไปตามกาลเวลานั่นเองกลุ่มสินทรัพย์ต่อมาครับเขาจะเรียกว่าตราสารเงินครับหรือว่าตั๋วเงินคลังหรือว่า Treasury Bills นั่นเองนะครับสินทรัพย์ประเภทนี้ครับจะออกโดยรัฐบาลนะฮะหรือว่าออกโดยกระทรวงการคลังนั่นเองอันนี้ครับมันจะเป็นการลงทุนในระยะสั้นตั๋วเงินคลังนี้จะมีอายุที่ระยะสั้นนะครับซึ่งสั้นนะครับจะหมายความว่าระยะประมาณ1ปีหรือว่าน้อยกว่านั้นซึ่งสินทรัพย์พวกนี้ครับมันจะเป็นสินทรัพย์ที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปลงทุนได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของเจ้าหนี้ลูกหนี้คนที่เป็นลูกหนี้นะครับก็คือคนที่ออกตราสารเงินนั่นก็คือกระทรวงการคลังนั่นเองแล้วผู้ที่ซื้อครับหรือว่าเราครับเป็นคนที่เอาเงินไปซื้อเนี่ยจะมีฐานะครับเป็นเจ้าหนี้นั่นเองคือเราเนี่ยเอาเงินให้กระทรวงการคลังนะครับยืมไปฮะและเขาครับก็จะเอาเงินของเรานะครับกับของคนอื่นๆเนี่ยที่เข้ามาซื้อตั๋วเงินคลังนะครับเอาไปต่อยอดครับอาจจะไปลงทุนเพิ่มเพื่อจะขยายเพิ่มพูนเงินที่เขานะครับทำการยืมมาและสุดท้ายครับพอมันหมดระยะอายุที่ระบุเอาไว้นะครับตรงหน้าตั๋วนะครับหรือว่าตั๋วเงินคลังนั่นเองนะครับเราครับในฐานะผู้ลงทุนครับก็จะสามารถที่จะได้เงินกลับมาและทำกำไรได้จากเงินหน้าตั๋วบวกกับดอกเบี้ยครับถ้าแบบพูดถึงความเสี่ยงก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงที่ไม่เยอะมากนะครับมีระยะในการลงทุนที่สั้น แล้วเนื่องจากว่าลูกหนี้ล่ะครับมันเป็นรัฐบาลนะหรือว่ากระทรวงการคลังเนี่ยก็ค่อนข้างนะครับที่จะมีความแน่นอนนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีความสามารถฮะในการที่จะสามารถคืนเงินพร้อมดอกเบี้ยเราได้ตามระยะที่ระบุเอาไว้ ซึ่งความเสี่ยงที่ต่ำนะครับมันก็จะมาพร้อมกับอัตราดอกเบี้ยหรือว่ากำไรนะครับในการลงทุนประเภทสินทรัพย์นี้ที่ไม่สูงมากเช่นเดียวกัน ก็จะเหมาะครับกับนักลงทุนที่ตามหาครับการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำแล้วก็โอเคและพอใจครับกับผลตอบแทนที่อาจจะไม่ได้สูงมากนั่นเอง ต่อมาครับเรามาดูกลุ่มสินทรัพย์ต่อไปครับกลุ่มสินทรัพย์ที่เรียกว่าตราสารหนี้ ซึ่งตราสารหนี้จริงๆแล้วครับมันจะแบ่งออกมาเป็น 2 ประเภทนะครับคือตราสารหนี้ฮะที่ออกโดยทางภาครัฐกับอีกอย่างหนึ่งคือออกทางภาคเอกชน อย่างแรกครับเรามาดูตราสารหนี้ที่ออกจากทางภาครัฐก่อนครับ อันนี้นะครับจะอยู่ในหมวดหมู่ของการลงทุนระยะยาวและนะครับจะไม่เหมือนกับตราสารเงินก่อนหน้านะครับที่เป็นการลงทุนระยะสั้นระยะนะครับไม่เกิน 1 ปี อันนี้ครับมันจะมากกว่า 1 ปีขึ้นไปครับจะระยะยาวขึ้นมาอีกนะฮะอาจจะเป็น 5 ปี 10 ปี 20 ปีเลยก็ได้ ซึ่งตราสารหนี้ภาครัฐนะฮะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนครับคือพันธบัตรรัฐบาลครับหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า government bonds นะครับอันนี้จะออกโดยกระทรวงการคลังเช่นเดียวกัน แต่มันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งครับที่ออกโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เรียกว่าพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย หรือว่า BOT bonds นั่นเองนะครับสิ่งที่มันเหมือนกันครับก็คือมันออกมานะครับโดยภาครัฐที่ค่อนข้างจะมีความมั่นคงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างจะต่ำครับเพราะว่าอย่างกระทรวงการคลังนะครับก็จะมีเงินนะครับอยู่ในคลังเนี่ยค่อนข้างจะเยอะและอีกส่วนหนึ่งครับที่เป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็มีเสถียรภาพที่สูงเช่นเดียวกัน มีความสามารถในการที่จะคืนหนี้ให้กับเราได้สำหรับตราสารหนี้นะครับในประเภทนี้ที่ออกจากทางภาครัฐนะครับก็จะมีความเสี่ยงที่มากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะอะไรเพราะว่ามันระยะยาวขึ้นไงฮะเวลาให้เราไปลงทุนพวกนี้ครับมันต้องใช้ระยะเวลายาวขึ้น นั่นคือความเสี่ยงในเรื่องของระยะเวลาครับที่เราจะต้องรอนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่มันจะให้ทดแทนมาครับนั่นก็คืออัตราผลกำไรที่มากขึ้นนั่นเอง และนักลงทุนครับเวลาที่เข้าไปนะครับลงทุนในตราสารพวกนี้ครับก็จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้เช่นเดียวกัน และลูกหนี้ครับก็จะเป็นรัฐบาล หรือว่ากระทรวงการคลัง หรือว่าเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเอง ต่อมาครับตราสารหนี้แบบที่2ครับคือตราสารหนี้ภาคเอกชนครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในการลงทุนระยะยาวนะเหมือนกันเลยนะครับในระยะนะฮะ1ปีขึ้นไป ซึ่งเขาเรียกกันว่าเป็นหุ้นกู้หรือว่า corporate bonds นั่นเอง ซึ่งจะออกโดยบริษัทเอกชนครับ ซึ่งพอมันเกี่ยวกับเอกชนครับ มันจะมีความสามารถที่จะมีความเสี่ยงผิดชำระหนี้ได้มากกว่าตราสารหนี้ภาครัฐ เพราะว่าทางภาคเอกชนครับ เวลาก็ทำบริษัทต่างๆ มันก็อาจจะมีความเสี่ยงครับผลกระทบนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องรายได้ยอดขายของเขา หรือว่าบางทีฮะ เหมือนที่ผ่านมาเนาะ อาจจะมีวิกฤตอะไรเข้ามา อย่างเช่นวิกฤตโควิด -19 นะครับ ที่ทำให้มันมีผลกระทบครับต่อยอดขายหรือว่ารายได้ของบริษัทนั้นๆ ก็อาจจะทำให้บริษัทเอกชนครับมีความเสี่ยงมากกว่าครับหรือสูงกว่าภาครัฐที่จะสามารถผิดชำระหนี้ครับให้กับเจ้าหนี้ หรือนักลงทุนอย่างพวกเราได้ แต่ว่าความเสี่ยงที่มากขึ้นนี้นะครับมันก็จะถูกตอบแทนมาด้วยความสามารถในการทำกำไรได้มากขึ้นเช่นเดียวกัน ซึ่งตราสารหนี้ภาคเอกชนครับก็จะเหมาะครับกับนักลงทุนครับที่รับความเสี่ยงได้มากขึ้น และก็มีความต้องการที่จะได้ผลกำไรที่มากขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ครับเรามากลุ่มสินทรัพย์ต่อมาครับที่เรียกกันว่ากองทุนรวมนะฮะหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า funds นั่นเองนะครับซึ่งกองทุนรวมฮะมันก็คือการที่เขาฮะมัดรวมสินทรัพย์นะฮะอาจจะหลายประเภท หรือว่าหลาย ๆ ตัวนะครับเข้าด้วยกันนะครับออกแบบมาเป็นกองทุนแต่ละกองทุนต่างๆ ซึ่งมันก็จะมีให้เลือกหลากหลายกองทุนมากเลยนะครับในโลกใบนี้ แต่กองทุนครับคร่าวๆนะฮะมันจะถูกแบ่งออกมาเป็นประเภทใหญ่ๆเนี่ยก็คือตามที่เราเห็นกันเลยนะครับในตัวสไลด์อันนี้นะครับก็คือจะมีพวกที่เรียกว่า mutual funds นะฮะซึ่งไอ้ตัว mutual funds นะครับมันก็คือกองทุนรวมทั่วไปครับจะมีระยะยาวนะครับเป็น 10 ปี แล้วก็มีสภาพคล่องที่ค่อนข้างจะต่ำครับในระยะที่เรากำลังถือลงทุนในกองนั้นๆอยู่ เพราะว่าเวลาที่เราลงทุนเสร็จปุ๊บฮะมันจะถอนออกมาระหว่างทางเนี่ยค่อนข้างจะยาก เพราะว่าเวลาจะถอนทีนะครับทางกองทุนนะเขาต้องไปไล่นะครับขายคืนพวกหุ้นนะฮะหรือสินทรัพย์ต่างๆที่อยู่ในกองกองนั้นเนี่ยออกมา แล้วก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับในบางกรณีนะครับในการที่ถอนถึงแม้ว่าจะเป็นเงินเราก็ตามนะฮะแต่การที่เขาต้องไปขายเพื่อเอาเงินกลับมาให้กับนักลงทุนนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม และ mutual fund ครับก็จะมีการบริหารแบบ active ครับหรือว่าบริหารด้วยคนจริงๆ ก็จะมีผู้จัดการกองทุนด้วยนะครับทำให้มันมีค่าธรรมเนียมอื่นๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในการลงทุนพวกนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายบริหารกองทุนด้วย แล้วก็มีค่าธรรมเนียมต่างๆ อีกนะครับระหว่างทาง และต่อมาครับก็คือ hedge funds ครับซึ่ง hedge fund นะครับหรือที่ภาษาไทยเรียกว่ากองทุนบริหารความเสี่ยง ก็จะมีการบริหารแบบ active เช่นเดียวกัน ก็จะมีกลุ่มคนนะฮะที่เข้าไปทำการซื้อขายหรือจัดการกองทุนให้กับนักลงทุนอย่างเรา ซึ่งมีการซื้อขายทรัพย์สินนะฮะคล้ายๆกับ mutual funds เลยนะครับแต่ว่าจะมีการตัดความเสี่ยงออกครับเขาเรียกว่าเป็นการ hedging ความเสี่ยงเอาไว้ แล้วก็เก็งกำไร margin แค่นิดเดียว แต่ว่าค่อนข้างจะมีความชัวร์มากกว่า ถึงแม้กำไรนะฮะมันจะ margin หรือว่าอัตราเนี่ยไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเผื่อมันได้กำไรนะฮะก็จะมีการการันตีนะครับความแน่นอนในการได้กำไรมากกว่า ซึ่งกองทุนประเภทนี้ครับก็มีค่าใช้จ่ายนะครับค่อนข้างจะสูงเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีค่าธรรมเนียมมีค่าบริหารกองทุน มีค่าผู้จัดการกองทุน ก็จะเห็นได้ว่านะครับทั้ง mutual funds นะครับกับ hedge funds นะครับสองกองนี้ครับมันจะมีอะไรที่คล้ายๆกันอยู่ครับนั่นก็คือเป็นกองที่มีการบริหารแบบ active ทำให้มีค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายนะครับระหว่างทางที่เรากำลังลงทุนอยู่เนี่ยค่อนข้างจะสูง ถึงแม้เราจะขายกองทุนนั้นออกมา ก็ยังมีค่าใช้จ่ายในการถอนเงินออกมาเช่นเดียวกัน และมี liquidity หรือว่าสภาพคล่องที่ค่อนข้างจะต่ำครับ แปลว่านักลงทุนอย่างเราครับถ้าเผื่อต้องการฮะที่จะเข้าไปลงทุนในกองทุน 2 อันนี้นะครับ เราจะต้อง1ครับเข้าใจนะฮะว่าเราจะมีค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น งั้นเราจะต้องมีการคัดเลือกครับกองทุนที่ดีเยี่ยมที่มีความสามารถในการให้กำไรที่สูงกว่าค่าธรรมเนียมเรี่ยไรปลายทางระหว่างทางได้ และ2ครับเราจะต้องมีความมั่นใจมากๆ ว่าเป็นกองที่เราสามารถถือได้ในระยะยาว เพราะอย่างที่บอกครับมีสภาพคล่องที่ต่ำนั่นเอง เรานะครับจะไม่ได้มีความสามารถในการซื้อมาขายไปที่ค่อนข้างที่จะคล่องตัว ด้วยสาเหตุนี้ครับมันก็มีกองทุนขึ้นมาอีกอันนึงครับที่ผมก็แนะนำนะครับว่าเป็นกองทุนที่น่าสนใจมากขึ้นครับ นั่นก็คือกองทุนที่เรียกว่า ETF นั่นเองนะครับ หรือว่า Exchange Traded Funds เป็นกองทุนครับที่จะคล้ายๆกับ Mutual Funds นะครับ แต่ว่าจะเป็นกองทุนที่ส่วนใหญ่ครับจะอ้างอิงตามดัชนีต่างๆทำให้มีการบริหารที่ไม่ต้องใช้คนครับ จะเรียกว่าเป็นการบริหารแบบ passive ทำให้มีค่าธรรมเนียมที่มันต่ำลงกว่าเยอะมากๆ กว่า 2 แบบแรกที่เป็นแบบ active และที่สำคัญครับ ETF ครับเราสามารถที่จะซื้อขายได้ในกระดานหุ้นเหมือนกับหุ้นตัวตัวหนึ่งเลยนะครับเลยทำให้มันมีสภาพคล่องที่สูงกว่าเยอะ เราสามารถเลือกที่จะซื้อขายเมื่อไหร่ก็ได้ณวันเวลาทำการ อย่างเช่นนะครับ ETF S&P 500 นะครับ ก็จะเป็น ETF ที่จะอ้างอิงนะครับ แล้วก็ล้อผลกำไรนะครับ ตามดัชนี S&P 500 ของอเมริกาเลย แปลว่าถ้าเกิดเรานะครับ ได้เอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนใน ETF S&P 500 ครับเขาก็จะเอาเงินของเราครับไปกระจายซื้อหุ้น 500 ตัวตามดัชนีเลย หรือว่าถ้าแบบเป็น S&P NASDAQ 100 ก็จะเป็นกองทุนครับที่ทำการ weight นะฮะหรือว่าเข้าไปลงทุนในหุ้นต่างๆ 100 ตัวตามดัชนี NASDAQ นั่นเอง และต่อมาครับ 2 ตัวสุดท้ายครับ RMF กับ LTF ครับ คนที่ทำงานประจำนี่น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ จริงๆก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเนาะ SSF นะครับ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับมันจะเป็นกองทุนที่ลดหย่อนภาษีได้ ภาครัฐครับเขาสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นในการลงทุนในประเทศของเรา แล้วพวกหุ้นพวกนี้ครับมันก็แล้วแต่นโยบายของทางภาครัฐเลยครับว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมไหน sector ไหนหรือหุ้นตัวไหน มันก็จะทำให้มันสอดคล้องไปกับนโยบายของทางรัฐนั่นเองนะครับซึ่งนอกจากนักลงทุนอย่างเรานะฮะจะได้ผลประโยชน์ในแง่ของผลตอบแทนจากกองทุนนะครับเราครับก็ยังได้ผลประโยชน์ในแง่ของการที่ได้ลดหย่อนภาษีในแต่ละปีด้วย ทีนี้เรามาถึงกลุ่มสินทรัพย์ต่อไปแล้วครับ กลุ่มสินทรัพย์นี้ฮะจะเรียกว่ากลุ่มสินทรัพย์แบบหุ้นสามัญหุ้น 1 ตัวฮะมันจะเท่ากับ1บริษัท มันจะไม่เหมือนกับกองทุนก่อนหน้านี้แล้วนะครับที่มันจะมัดรวมหุ้นหลาย ๆ ตัว หรือว่า ตราสารหลาย ๆ ตราสารเข้าด้วยกัน แล้วแต่นโยบายของแต่ละกองทุนนะแต่หุ้นสามัญเนี่ยครับถ้าเราเข้าไปซื้อหุ้นนะฮะมันหมายความว่าเราครับกำลังเข้าไปครับลงทุน แล้วก็เข้าไปซื้อความเป็นเจ้าของใน 1 บริษัทนั้นอยู่ ซึ่งการลงทุนประเภทนี้ครับมันจะไม่ใช่การลงทุนที่เรานะฮะจะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ แต่เราจะมีสถานะเป็นเจ้าของครับเป็นเจ้าของร่วมของบริษัทใดบริษัทหนึ่งนั่นเอง ซึ่งผลตอบแทนครับมันก็จะมาจากการปันผลหรือว่ากำไรฮะที่เขาเนี่ยทำการกลับมานะครับแล้วก็จ่ายให้กับหุ้นส่วนของบริษัทนั้นๆนะครับที่ถือหุ้นอยู่ ซึ่งผลตอบแทนนะครับของนักลงทุนในฐานะเจ้าของครับก็จะมาจาก 2 ช่องทางครับ1ครับก็คือการปันผลครับการปันผลก็คือกำไรนะฮะที่เขาทำได้เนี่ยแล้วเขาก็มา แบ่งจัดสรรปันส่วนนะครับคืนกำไรให้กับหุ้นส่วนต่างๆนั่นเองและอีกส่วนหนึ่งครับก็จะมาจากราคาหุ้นที่เติบโตขึ้นแปลว่าถ้าเผื่อเราครับเข้าไปลงทุนเข้าไปซื้อความเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทที่มีโอกาสในการเติบโตในอนาคตที่ดีเนี่ยก็จะทำให้เราครับได้กำไรจากส่วนต่างของราคาหุ้นที่มันจะสูงมากขึ้นเนี่ยด้วยเช่นเดียวกันและถ้าเผื่อพูดถึงในแง่ของความเสี่ยงนะครับมันก็จะมีความเสี่ยงครับในสินทรัพย์ประเภทนี้ที่สูงขึ้นมากกว่าพวกตราสารหนี้ที่ผมบอกมาก่อนหน้านี้เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับจะให้ทุกคนมาดูกรณีศึกษาอันนี้ครับในตัวอย่างนี้ครับสมมุตินะฮะมีบริษัทรวยไม่ไหวจำกัดนะครับออกหุ้นกู้ให้ผลตอบแทนครับ 3% ต่อปีเป็นเวลา3ปีแปลว่าเราฮะนักลงทุนถ้าเราจะเข้าไปซื้อหุ้นกู้นี้นะฮะเราก็จะได้ผลตอบแทนที่การันตีครับต่อปีอยู่ที่ 3% เป็นระยะเวลาทั้งหมด3ปีด้วยกันนอกจากนั้นครับเขาก็ยังขายหุ้นสามัญครับอันนี้คืออีกกลุ่มสินทรัพย์หนึ่งแล้วนะหุ้นสามัญให้แก่สาธารณะครับในราคา4บาทต่อหุ้นแล้วมาดูกันครับว่าในฐานะนักลงทุนครับถ้าเราฮะซื้อหุ้นกู้กับซื้อหุ้นสามัญซึ่งมันเป็นคนละกลุ่มสินทรัพย์เนี่ยเราจะมีโอกาสนะครับตามตัวอย่างนี้ในการได้ผลตอบแทนกับเรื่องความเสี่ยงเนี่ยมากหรือน้อยกว่ายังไงบ้างมาดูกันครับในตัวอย่างนี้นะครับสมมุติว่าในปีที่1นะครับหุ้นกู้ครับแน่นอนไม่ว่าบริษัทนะฮะจะสามารถนะฮะทำผลประกอบการออกมาได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยตามสัญญาแล้วครับเราเป็นเจ้าหนี้เขาที่ในฐานะที่เป็นลูกหนี้บริษัทนี้ก็ต้องจ่ายให้เรานะครับเป็นดอกเบี้ย 3% อยู่แล้วนะครับแปลว่าในปีที่1ครับคนที่ ลงทุนในหุ้นกู้ครับก็จะได้คืนมา 3% แต่ส่วนคนที่ซื้อเป็นหุ้นสามัญครับฝั่งนี้ฮะจะมีสถานะเป็นเจ้าของร่วมในบริษัทนั้นแล้วบังเอิญครับปีที่1ครับบริษัทครับทำยอดขายถล่มทลายขายได้ดีมากมีกำไรก็เลยทำให้สามารถที่จะมีเงินปันผลนะฮะกลับมาให้คนที่ถือหุ้นได้นี้นะครับหุ้นละ 10% ด้วยกันก็เลยทำให้ในปีที่1ครับฝั่งคนที่ลงทุนในหุ้นสามัญเนี่ยมีผลตอบแทนมาเป็น 10% ทีนี้ครับมาในปีที่2ครับหุ้นกู้ก็เหมือนเดิมครับทุกปีก็จ่าย 3% คงที่ฮะทำให้ในปีที่2ครับนักลงทุนก็จะได้มาอีกครับ 3% แต่บังเอิญครับในปีที่2ครับเกิดวิกฤตอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับบริษัทรวยไม่ไหวนี้เลยทำให้ ไม่มีกำไรเลยครับทำให้เขาเนี่ยมีการขาดทุนด้วยก็เลยไม่ได้มีนโยบายครับในการให้เงินปันผลกลับมาให้กับผู้ถือหุ้นเลยทำให้ฝั่งของหุ้นสามัญครับในปีที่2ครับได้เพิ่มมา 0% ครับหรือว่าไม่ได้เพิ่มอะไรมาเลยแต่ว่าให้ทุกคนดูนะสมมติว่าถ้าแบบเป็นตามกรณีศึกษานี้ครับพอจบปีที่2เนี่ยฝั่งไหนครับเป็นฝั่งที่ได้ผลตอบแทนมากกว่ากันก็จะเห็นนะครับว่าหุ้นกู้นะฮะได้ทั้งหมดเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 6% นะแต่ว่าหุ้นสามัญครับตั้งแต่ปีแรกแล้วได้มา 10% ถึงแม้ว่าปีที่2จะไม่ได้เงินปันผลมาเพิ่มเลยแต่ว่าผลตอบแทนโดยรวม2ปีฮะยังอยู่ที่ 10% ก็ยังชนะ ฝั่งของนักลงทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้อยู่ ทีนี้ครับเรามาดูครับปีสุดท้ายครับปีที่ 3 ครับฝั่งของนักลงทุนในหุ้นกู้ครับก็ได้มาอีก 3% แต่ว่าฝั่งหุ้นสามัญฮะกลายเป็นว่าบริษัทครับมีการ rebound นะฮะสามารถที่จะทำยอดขายได้และเริ่มมีกำไรกลับมา เขาก็เลยมีนโยบายครับในการให้เงินปันผลกลับมานะครับกับผู้ถือหุ้นฮะอีก 3%ด้วยกันทำให้สุดท้ายครับจบ 3 ปีไปแล้วครับเรามาดูครับผลรวมเป็นยังไง ฝั่งของหุ้นกู้ครับทั้งหมด 3 ปีครับปีละ 3%ครับจะได้มาทั้งหมดอยู่ 9%ด้วยกัน แต่ส่วนหุ้นสามัญครับรวมกันแล้วครับปีที่ 1 10%ปีที่ 2 ไม่มีการปันผลเลย ส่วนปีสุดท้ายได้ 3%รวมกันทั้งหมดอยู่ที่ 13%ด้วยกัน ก็จะเห็นว่าเวลาที่เราดูนะครับในแง่ของผลตอบแทน หุ้นสามัญฮะในเคสกรณีตัวอย่างนี้ ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่า แต่ว่าผลตอบแทนที่มากกว่ามันก็มาพร้อมกับความไม่แน่นอนครับหรือว่าความเสี่ยงหรือความผันผวนที่มันมากกว่านั่นเอง แต่ในทางกลับกันครับหุ้นกู้ครับมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า เพราะมันมีความแน่นอนกว่าเห็นไหมฮะว่าทุกปีฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับบริษัทนี้ตามสัญญาแล้วครับที่ในฐานะที่เราเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ครับก็ยังจะต้องจ่ายเรา 3% ไปเรื่อยๆทำให้มันมีความแน่นอนกว่า แต่ในความแน่นอนนั้นครับหรือความเสี่ยงที่ต่ำกว่าเนี่ยมันก็มักจะมาพร้อมกับอัตราผลตอบแทนที่อาจจะสูงไม่เท่ากับฝั่งที่ลงทุนในสินทรัพย์หุ้นสามัญนั่นเอง ตอนนี้ทุกคนน่าจะเห็นภาพมากขึ้นแล้วนะครับ ความแตกต่างครับในการลงทุนระหว่าง 2 กลุ่มสินทรัพย์นี้ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อกันในหัวข้อต่อไปนะฮะก็คือความเสี่ยงครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับบริษัทต่างๆครับสมมุตินะครับถ้าเผื่อบริษัทนี้ครับเกิดล้มละลายขึ้นมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือบริษัทนี้นะฮะจะถูกเอาทรัพย์สินทุกอย่างที่อยู่ในบริษัทเนี่ยออกมาขายทอดตลาดครับเพื่อนำออกมาเป็นเงินสดเพื่อเอากลับมาคืนให้กับผู้ถือหุ้นกับเจ้าหนี้ต่างๆนั่นเอง ซึ่งเจ้าหนี้ครับเนื่องจากว่าเขามีสถานะเป็นเจ้าหนี้ครับสามารถที่จะฟ้องร้องได้ถ้าเผื่อบริษัทมีการผิดชำระ ซึ่งคนที่จะได้ชดใช้ค่าเสียหายก่อนครับไม่ใช่คนที่ถือหุ้นสามัญนะเพราะนั่นคือเจ้าของครับจะได้รับการชดใช้ค่าเสียหายเป็นอันดับสุดท้ายครับคนที่จะได้ชดใช้ค่าเสียหายก่อนนั่นก็คือ คนที่ถือตราสารหนี้หรือคนที่มีสถานะเป็นเจ้าหนี้นั่นเองนะครับจะได้ผลตอบแทนก่อนเพราะว่ามันมีผลต่อเรื่องทางกฎหมายนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีการผิดชำระหนี้ใช่ไหมฮะก็จะมีการฟ้องร้องกันได้ ถ้าอย่างนั้นครับคนที่มีสิทธิ์ได้ผลตอบแทนก่อน นั่นก็คือคนที่ลงทุนในหุ้นกู้นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างครับที่บ่งบอกถึงความเสี่ยงที่ต่ำกว่าสำหรับคนที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่เรียกว่าตราสารหนี้นั่นเอง หรือว่าหุ้นกู้นะครับ ต่อมาครับเรามาตัวสุดท้ายครับที่เรียกกันว่าอนุพันธ์ อนุพันธ์นะครับมันคือเครื่องมือทางการเงินครับซึ่งอนุพันธ์นะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกกันว่า derivatives นะครับมันเป็น financial instrument หรือว่าเป็นเครื่องมือทางการเงินชนิดหนึ่งที่มาอำนวยความสะดวกครับในการเพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาดการเงิน ซึ่งอนุพันธ์นะครับอาจจะมาในรูปแบบของ futures นะฮะหรือว่า CFD หรือว่า options จริงๆแล้ว forex ก็เป็นหนึ่งในอนุพันธ์เช่นเดียวกันนะครับทุกคนที่เราเทรดกันอยู่ในกระดานเทรด พวกนี้ครับจะมีความเหมือนกันก็คือมันจะมี leverage ครับแปลว่ามันจะมีกำลังทดทำให้ความสามารถในการเข้าไปซื้อขายผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะมีสูงขึ้นให้กับนักลงทุน สมมติเป็นหุ้นแล้วกัน ถ้าเกิดเราซื้อหุ้นจริงๆนะครับสิ่งที่เราได้มานะครับคือกรรมสิทธิ์ของการเป็นเจ้าของร่วมของบริษัทหุ้นนั้นๆใช่ไหมฮะแต่เราก็ต้องจ่ายในราคาที่เต็มนะฮะในราคาต่อหุ้นเช่นเดียวกันสมมุติครับบริษัทชื่อว่า AA ราคาหุ้นฮะอยู่ที่หุ้นละ 1,000 เหรียญ ถ้าเราจะเข้าไปซื้อเราคงไม่ซื้อแค่หุ้นเดียวอยู่แล้วนะครับสมมุติเราซื้อ 1 สัญญานะอยู่ที่ 100 หุ้นแปลว่าทั้งหมดฮะเราต้องจ่ายเงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ 1 ล้านเหรียญด้วยกันครับหรือประมาณ 30 กว่าล้านบาท เพื่อจะมีความสามารถเป็นเจ้าของบริษัทนะฮะอยู่ที่ 100 หุ้นด้วยกัน แต่สมมตินะฮะถ้าเราจะซื้อหุ้นนะครับของบริษัท AA เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของอนุพันธ์ล่ะ หรือที่เรียกกันว่า CFD นะครับหุ้น CFD นะฮะเราก็สามารถที่จะไปซื้อหุ้นนะครับอาจจะไม่ต้องใช้เงินถึงหลักล้าน อาจจะใช้เงินแค่หลักพัน เพราะว่ามันมี leverage หรือว่าอัตราทดให้เรานั่นเอง ซึ่งกำลังทดนี้ฮะมันทำให้เราครับสามารถใช้เงินในจำนวนที่น้อยกว่า เพื่อไปซื้อของที่มีมูลค่ามากกว่าได้ แปลว่าต้นทุนทางการเงินสำหรับนักลงทุนครับก็จะต่ำกว่าไปด้วยนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องมือที่เรียกว่าอนุพันธ์แต่ครับสิ่งสำคัญครับเมื่อไหร่ฮะที่เราครับทำการซื้อขายสินทรัพย์ในรูปแบบของ derivative หรือว่าอนุพันธ์ครับเราจะไม่ได้ทำการซื้อความเป็นเจ้าของมาด้วยนะฮะสิ่งที่เราทำครับคือเราแค่ซื้อสัญญาครับหรือ contracts ในการซื้อขายเท่านั้นเอง นี่คือความแตกต่างนะฮะแปลว่าความเสี่ยงมันก็จะสูงกว่าไปเช่นเดียวกันเมื่อเราใช้ leverage เพราะว่าเราเนี่ยเวลาซื้อมาแล้วครับเราไม่มีความเป็นเจ้าของในนั้นเนาะสุดท้ายนะฮะมันจะเหมาะมากกว่าครับในการลงทุนระยะสั้น หรือว่าเรียกกันว่าการเก็งกำไร เพราะเราจะต้องมีการซื้อมาขายไปครับไม่ได้มีความเป็นเจ้าของในผลิตภัณฑ์หรือสินทรัพย์นั้นจริง ๆ แต่ข้อดีอย่างนึงครับของอนุพันธ์นะครับก็คือเราสามารถทำกำไรครับได้ทั้งการขายและการซื้อนั่นเอง ยกตัวอย่างนะครับในการลงทุนในประเภทอื่นๆเนาะอย่างเช่นตราสารหนี้ตราสารเงิน การทำกำไรของเราก็คือการอะไรฮะการเข้าไปซื้อตราสารต่างๆ มาถูกต้องไหมครับหุ้นสามัญก็เช่นเดียวกัน เราเข้าไปซื้อความเป็นเจ้าของ แล้วก็ในอนาคตฮะเราหวังว่าจะได้ผลตอบแทนมา ถ้าเราเป็นเจ้าหนี้ก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนมาในรูปแบบของดอกเบี้ย แต่ถ้าเผื่อเรามีความเป็นเจ้าของซื้อหุ้นสามัญมา ก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนออกมาในรูปแบบของปันผลหรือว่าอัตราการเติบโตของราคาหุ้นถูกต้องไหมครับ แต่อนุพันธ์ฮะสามารถทำให้เราฮะสามารถได้กำไรฮะตอนที่เราขายได้ด้วยแปลว่าตั้งแต่ต้นฮะเราอาจจะไม่ต้องมีครับความเป็นเจ้าของในสินทรัพย์อะไรเลย เราสามารถที่จะไปเก็งกำไรฝั่ง short ได้ หรือฝั่งขายได้ เราสามารถยืมครับยืมสินทรัพย์พวกนั้นเนี่ยมาขายก่อนแล้วหวังว่า การขายนั้นเนี่ยจะทำให้เราได้กำไรในอนาคต และนี่คือทั้งหมดครับของกลุ่มสินทรัพย์นะฮะที่เราได้มารู้จักกัน ซึ่งทั้งหมดนี้ครับมันจะบ่งบอกว่าสิ่งไหนครับเป็นสิ่งที่มีความสามารถที่จะให้ผลตอบแทนเราได้สูง แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงที่มันสูงขึ้น มาดูกันครับสิ่งที่อยู่ฐานข้างล่างตรงนี้ครับคือพวกเงินสดหรือว่าตั๋วเงินคลังนั่นเองนะครับตราสารเงินที่เราได้พูดกันไปนะครับ ซึ่งพวกนี้ครับมันก็จะมีความเสถียรภาพหรือมีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า แต่ก็ได้ผลตอบแทนที่ไม่ได้สูงมากนะแต่พอเราขึ้นมาอีกครับในพีระมิดขั้นต่อมาฮะก็คือพวก พันธบัตรรัฐบาล เป็นการลงทุนในระยะยาวขึ้นแล้ว ซึ่งอันนี้ครับก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น และขั้นต่อมาครับก็คือหุ้นกู้ หุ้นกู้ฮะมันก็คือตราสารหนี้ภาคเอกชนที่เราได้พูดกันไป และสูงขึ้นมาอีกหน่อยครับก็จะเป็นพวกกองทุนรวมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น mutual funds hedge fund หรือว่าจะเป็น ETF นั่นก็ตามนะฮะก็จะอยู่ในขั้นนี้นะฮะแล้วขั้นที่สูงขึ้นไปฮะก็คือพวกหุ้นสามัญนั่นเอง และจบที่ยอดพีระมิดครับด้วย derivative ฮะหรือว่าพวกอนุพันธ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น futures นะครับหรือว่า options หรือว่า CFDs นั่นเอง ก็จะเห็นได้ว่าเราฮะในฐานะนักลงทุนครับ ถ้าเราจะเริ่มเข้ามาลงทุนครับในสินทรัพย์ที่เรียกว่าหุ้นสามัญครับ หรือเราเป็นนักเก็งกำไรฮะที่เข้าไปลงทุนในพวกอนุพันธ์หรือว่า derivative ต่างๆ เรานะกำลังเป็นคนที่อยู่บนยอดสูงสุดครับของพีระมิดทางการเงิน ที่มาพร้อมกับความเสี่ยง ความผันผวน ความไม่แน่นอนที่สูงที่สุดแต่มันก็สามารถที่จะให้ผลตอบแทนอย่างดีให้กับนักลงทุนได้ เช่นเดียวกัน สิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ เป็นการติดกระดุมเม็ดแรกนะครับให้กับนักลงทุนทุกท่าน นั่นก็คือความเข้าใจครับว่าเราครับในฐานะนักลงทุนเนี่ยเราจะเข้าไปลงทุนในอะไร มันเป็นชนิดของสินทรัพย์แบบไหนกันนะ แล้วชนิดสินทรัพย์แบบนั้นเนี่ยมันมีวิธีในการให้ผลตอบแทนอะไรบ้าง และความเสี่ยงของมันเนี่ยมันสูงหรือต่ำแล้วความรู้พวกนี้ฮะจะทำให้เราครับมีความสามารถในการพิจารณาครับแล้วก็วางแผนรูปแบบในการลงทุนของเราครับได้อย่างดีเยี่ยมมากขึ้น ให้มันตอบโจทย์กับนักลงทุนที่แตกต่างกันออกไปได้ยอดเยี่ยมมากขึ้น